อย่าให้หลุดอย่าให้หลุด
สวยด้วย
ได้แล้ว
เต็มแรงอย่าหลุดเด้อ
ไม่หลุดแล้วยังไงก็ไม่หลุด
เฮ้ย
เปิดพีแฟลช
โอ้ย เฮ้ย
ไปสั่นนะครับเอาจนได้นะครับแต้มแรกโอ้โหตอนแรกคิดว่าปลาไม่กินคนจะกินก่อนแล้วกันเนี่ย <laughs> มาจนได้นะครับฝนตกนะครับต้องใช้ อ่าเหยื่อที่แบบ action มีเสียงนะครับกับคันนี้เลยนะครับไบสัน เอส สอง คันในตำนานนะครับตัวนี้นี่คือแบบขายดีแบบยอดฮิตตลิด
ยอดฮิตจัง
<laughs> ยอดฮิตตลอดกาลนะครับผมนี่นะครับ เดี๋ยวมาดูไซส์กันนะครับว่าจะสวยหรือเปล่านะครับเป็นชะโดถ่านนะครับตัวนี้ชะโดถ่าน
โอ
เขื่อน้เขาแหลมนะครับเรามาถึงแล้ววันนี้ อ่า
ว้าว
ไซส์ประมาณโลนิดๆนะครับประมาณโล
มาแล้ว
นี่เลยนะครับกับเหยื่อนี่เลยครับไทฟ็อกนะ ต้องใช้เหยื่อที่มีเสียงหน่อยนะครับแล้วก็สับอย่างเดียวเลยนะครับ ชาร์จเข้าปากปุ๊บสับอย่างเดียวเลยนะครับ โอเคไซส์กำลังสวยนะครับประมาณโลนิดๆโลสองน่าจะมีแน่นอนโอเคครับนะยังไงฝากติดตามด้วยนะ วันนี้ก็คือเราลุยกับสภาพอากาศแบบสุดยอดเลย โอเค